ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดกัน
ครับผม อืม
ค่ะ
ใช่แล้วแต่วันนี้ถ้าพูดถึงข่าวต่อไปจะสังเกตได้ว่าเอ๊ะมีเรื่องของสวยๆงามๆค่อนข้างเยอะ
ใช่แล้วค่ะ
มาดูข่าวนี้กันครับเป็นการเปิดตัวนะครับสำหรับสถาบัน Hair Cosmic นะครับแหล่งเรียนรู้ธุรกิจและอาชีพเสริมสวยแบบครบวงจรนะครับซึ่งบรรยากาศในงานเนี่ยเต็มไปด้วยแขกผู้มีเกียรติและเหล่าสาวงามจากเวทีชื่อดังไปร่วมงานไม่ว่าจะเป็นน้องไดจินนิตานะครับ Miss Thailand World ปี 2016 น้องแตงกวานันทวันรอง Miss Thailand World ปี 2015 และน้องเกรซบุษรินนะครับรองอันดับ1 Miss Teen Thailand 2015 ที่ตบเท้ามาร่วมสร้างสีสันและแสดงความยินดีภายในงานนี้ครับ
วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวนะคะของผลิตภัณฑ์ออโรชี ซึ่งจริงๆแล้ว เราต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่มาในงานนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันทั้งเปิดตัวบริษัท แล้วก็เปิดตัวผลิตภัณฑ์ไม่ได้ผลิตนะคะ เราเป็นนำเข้าเป็นตัวแทนจำหน่ายอะค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเส้นผมที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นบำรุง หรือไม่ก็เป็นพวกการทำสี ทรีทเมนต์ทุกอย่างอะค่ะที่เกี่ยวกับเส้นผมอ๋ออยากจะฝากผลิตภัณฑ์ของเราอะนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ให้ทุกๆท่านได้นะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเส้นผมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในวงการช่างเสริมสวย หรือลูกค้าเองที่อยากจะเข้ามาสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ของเราอะนะคะ ก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ